ที่บิ๊กซี นมอัลมอนด์ ปลา ปลาเทพธิดาใส่ตำบักหุ่งแซ่บใส่แก้วก็แซ่บ เมามาหมดร้านเลยสามขวดเลยแค่นั้น ที่บิ๊กซีพระประแดง ตามเลเซอร์ไปตามหัวหน้าทีมไป เข้าแผนก ยาสระผม อืม เอาเห็นเจ้าของมาแบบไหนว่าบางอัน อ๋อนี่ไง สวัสดีครับสวัสดีครับ แหมเอานิดนึง ยาสระผม ใช้ลอรีออน ราคามีแต่ชิ้นละร้อยสองร้อยขึ้นเลยร้อยกว่าบาทขึ้น เอาสบู่ อาบน้ำชุกุมุสึ ชีเติม เอาสองอันนี้มาพักแว่น ดอกพักแว่น ชัดชัดชัด อ่าร้อยหกสิบบาทต่ออัน มา เติมกันแล้ว ไม่เต็มรถไม่กลับวันนี้ เอาให้เต็มรถไปเลย ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเห็นแล้วเป้าหมาย ยาสระผมแก้รังแคคันศีรษะ เอาอันไหนดีเนาะอันไหนดีเอาเขียวดีเนาะ ร้อยเจ็ดสิบเก้าโอเคอันเขียวหนึ่งอันปั๊บ ยาย้อมผมใช่ไหม มันมีเบอร์อยู่นะเนี่ย เบอร์ สี่จุดห้า L'Oreal Excellence Cream อยากไปผมแดงผมฝรั่ง จัดไปเลย ยาสีฟัน ตามหายาสีฟันเจอแล้ว โปรเทค เซนสไดซอล ซอล original เค็มแต่ดี ห้าสิบแปดบาท ซอลเหรอ ซอลแพ็คคู่ร้อยแปดบาท เออพ่อหาตัวนั้นอยู่เอาไปสองอันเลยตัวนั้นนะแม่
เดียวก็พอ
มันใช้ดีนะ
มันนานกว่าจะหมดมันไม่โอเค
โอเค อันเนี้ยนะ สองอันแพ็คคู่ โอเค ใช้โดบ นี่ดีกว่าซอสแพ็คคู่ ร้อยแปดบาทถูกอันละห้าสิบสี่บาท
ปลาร้านะเนี่ย ลงมาซื้อปลาร้านะเนี่ยได้อะไรก็ไม่รู้
เออ ออกมาซื้อปลาร้าอย่างเดียว
มามา
อะไรเยอะแยะหมดเลย อันนี้ก็ใช้ดีเนี่ย ใช้ดีสำหรับคนที่สูบบุหรี่ หรือไม่สูบก็ดีใช้ได้เลย ออกมาเช็ค สินค้าแล้ว <coughs> นู่นนู่นไปตู้สิบเอ็ดนู่นก็ว่าง ขนมนมเนย อ่าโอเค เรียบร้อยแล้ว อืม กดเข้าคืนผ่านการสแกนแล้ว แดก สองพันสองร้อยยี่สิบสี่สิบแปดบาท โอ้สองพันกว่าบาทเองเครื่องรถเลยสินค้า
ถ้าเราไม่ไปวัดวาโลมันได้ลดตั้งร้อยกว่าบาท
เออไม่ได้ไปไงลืมไป โอเค บินได้มาเรียบร้อยแล้วปะ สองพันสองร้อยสี่สิบแปดบาท โอ้ มาแล้ว แต่มันนิดเดียวเอง กลับแล้ว กลับแล้วครับ แค่นี้ก่อนครับไม่อยากไปซื้อต่อแล้ว โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ